ธุรกิจใหม่แล้วเหรอครับ
ครับผมอันนี้ก็มาแจมครับกับทางพี่แมนกับพี่ตันครับแต่ว่า จริงๆแล้ว อันนี้งานจะเป็นทางพี่แมนมากกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็มาหุ้นด้วย สไตล์คนชอบกินนะเนาะ อะไรเงี้ยครับผม
ทำไมทำธุรกิจ
ใช่คือถ้าเกิดจะต้องทำอะไรแล้วเราไปที่ไหนแล้วก็ขอให้มีของกินนะถ้าเกิดมันจะต้องเป็นหน้าที่ละที่เราจะต้องไปทำอะไรเงี้ยก็ขอให้เป็นร้านอาหารเป็นของกินแล้วกัน
ธุรกิจที่เราถนัดที่สุดเลย
ก็ด้วยก็ถนัดกินด้วยครับขายก็เนี่ยถ้าเกิดก็อยู่เป็นเพื่อนๆแขกอะไรเงี้ยที่มาอะไรเงี้ยครับ
ธุรกิจอื่นนี้อาจจะไม่ค่อยถนัด
ก็มีก็ทำอยู่อะอย่างที่บอกก็ยังมีคลินิกมีอะไรอยู่ใช่ไหมแต่ว่าหลังนั้นเราก็ไม่ได้ take action อะไรเท่าไหร่เพราะว่าเราก็เหมือนเป็นหุ้นกับเขาเพราะทางนั้นก็จะเป็นเรื่องของคุณหมอ อะไรแบบนี้ครับแต่ก็ยังมีธุรกิจอื่นๆที่คอยดูอยู่อะไรที่กำลังบิวอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะต้องเป็น process ใช้เวลาก็ไม่พ้นเรื่องอาหารอีกอะเนาะ
แต่ร้านนี้ลงทุนไปเยอะ
ครับ อ่ะฮะอันนี้ก็พอประมาณครับก็สมเหตุสมผลครับไม่ได้แบบว่า หนักมากอะไรเงี้ยครับ
แล้วก็ยังมี plan ขยายต่ออีกด้วย
อันนี้ใช่ อันนี้ก็น่าจะไปง่ายง่ายเพราะว่าจริงๆแล้วด้วยสูตรต้องบอกเลยว่าของทางน้องเดมเองก็อร่อยอร่อยมากแล้วก็เป็นคนที่เรียนทำอาหารมาอะไรมาด้วยแล้วก็คือผมว่าจริงๆแล้วมันก็อยู่ที่ ความชอบและ passion ของคนอ่ะยิ่งชอบกินมันก็ยิ่งแบบว่าไม่มีที่สิ้นสุดไม่มี ที่เขาเรียกอะไรที่มันจะจบอ่ะมันก็ ฮะเขาก็คงต้องพัฒนาไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ธุรกิจร้านอาหารของเราที่ก่อนหน้านี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ดีครับก็เพปปิน่าก็ดีร้านพิซซ่าดี ร้านเนื้อดีมากก็ดีเหมือนกันแล้วก็มาอันนี้ส่วน Kitchen ตอนนี้
มาคิเช่น
ขอย้าย location นิดนึงเดี๋ยวหา ทำเลใหม่เพราะว่า ต้องบอกเลยว่าค่าครองชีพมันแพงแพง <laughs> ใช่เราอาจจะไปหาในแบบในที่ที่แบบ ทุกคนจับต้องได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าตรงนี้ที่เราอยู่ตอนแรกเราคิดว่ามัน ก็ลองเป็น prototype เป็น flagship ดูอะไรแต่ว่า คือพอทำไปแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ยมันเราก็ไม่ได้อยากจะขายร้านอาหารแพงเนาะเราอยากจะขายอาหารที่แบบ ใครๆสำหรับครัวคิดนะสำหรับ Kitchen เราอยากให้ใครแบบว่า เข้าถึงได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบมีการปรับเปลี่ยนเรื่อง location กันหน่อย
ตอนนี้ก็เลยปิดสาขาเดิมไปก่อน
ฮะก็ครับผมก็หยุดไปแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวค่อยหาที่ใหม่
แล้วที่เราเปิดมาเท่าไหร่คะกิฟ
ลง อะไรนะฮะ
ตอนที่เปิดตอนนั้นใช้เวลาก่อนที่เราจะแบบปิดเปลี่ยนโลอ่ะ
อ๋อก็ตอนนี้ก็เพิ่งปิดไปเองครับตอนนี้ location ก็กำลังคุยอยู่หลายที่อยู่เหมือนกันนะก็กำลังดู
จริงๆมองอยากได้ที่ไหนมากกว่ากันคะ
ใช่
ด้วยความที่เป็นทองหล่ออาจจะค่าที่แพงอะเนาะ
ครับ โอ้โหแพงมาก <laughs> แพงมากไม่หรอกคือด้วยเราคิดว่าถ้าเป็นอย่างร้านเนื้อของเราหรือว่าอย่างร้านอื่นเนี่ยมันโอเคมันเพราะมันเป็นอาหารอีกแบบหนึ่งนะแต่ว่าสำหรับครัวคิดคือเราก็ต้องมองจริงว่าเฮ้ยมันก็อาจจะไม่ใช่ location ที่บอกว่าได้ดีที่สุดได้ถึงกับ พี่น้องที่ ที่เขารู้จักเราที่หมายถึงว่าที่อยากลองทานอาหารในสไตล์โคคิแล้วเราเองรู้สึกว่ามัน อันนั้นเป็นของทั้งผมของทั้งเรของทั้งพี่ดุ๊กของทั้ง หลายๆคนเลยทุกคนรู้สึกว่าอยากจะให้แบบมันเป็นอะไรที่ทุกคนสามารถรับประทานได้ไม่แพงจนเกินไปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นกับการที่เกิดเราอยากจะทำราคาแบบนั้นเนี่ยมันก็ต้องเลือก location ที่เหมาะสมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีมันถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ในตรงที่สมมติค่าเช่ามันสูงหรือว่าอะไรแบบนี้หรือ traffic ไม่ค่อยดีมันก็จะมีผลเหมือนกันเพราะยังไงธุรกิจมันก็คือธุรกิจแหละครับ ใช่
ตอนนี้ธุรกิจก็รุ่งงานก็ในวงการก็เยอะเนอะ
อะไรนะฮะ
ธุรกิจก็รุ่งงานในวงการก็เยอะ
ธุรกิจก็รุ่งงานในวงการก็เยอะ
ก็ครับก็ดีครับก็ไม่มีถ้าไม่มีงานก็ฟุ้งซ่าน <laughs> ไม่หรอกก็เป็นคนชอบทำงานเหมือนเดิมแล้วก็เป็นคนที่โชคดีเนาะมีงานทำตลอดเลยก็ขอบคุณผู้ใหญ่พี่ๆเพื่อนๆที่ให้ความไว้วางใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างปีนี้กี่เรื่อง
ตอนนี้ละครสองครับที่ถ่ายอยู่ในละครสองก็มี มาตุภูมิแห่งหัวใจมีผู้ล่าสองโลก สองโลกสองโลกนั้นสารคดีคู่ล่าสองโลกแล้วก็ เป็นต่อฮะแล้วก็รายการสี่รายการครับ
แน่น แล้วคิวแน่นเหมือนกัน
ฮะ
คิวค่อนข้างแน่น
ครับก็ไม่รู้ว่าใส่เข้าไปได้ไงใน7 วันต่ออาทิตย์แต่ว่ามันก็ทำได้อยู่อะไรเงี้ยครับ
มีงานเยอะแล้วมันไม่เหงาหรือว่า
มันก็ไม่หรอกมันก็ทำให้ไม่เครียดเนาะหลายอย่างคือ อย่างช่วงที่ผ่านมาอาทิตย์ก่อนก็คุณแม่ก็กลับเข้าไปโรงพยาบาลอีกแล้วก็ อ๋อก็เครียดเนาะก็แบบ ใช่ก็ลุ้นอ่ะเพราะว่า เขาก็มีความต่อต้านหลายอย่างกับตัวเขาอะไรเงี้ยซึ่งสภาวะก็มันก็ต้องค่อยๆคิดค่อยๆเข้าใจเขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็หลายอย่างเลยแต่ว่ามันก็ ครับชีวิตมันก็ต้องเดินต่อไปครับมัน
รอบนี้หนักหรือว่ายังไง
ก็หนักไหมสุขภาพมันคือจริงๆแล้วถ้าตรวจสุขภาพเขาดีหมดนะฮะแต่ว่าพอ สมองเขาเริ่มพัฒนามากพอการรับรู้มันก็รับรู้อะเนาะแต่พอสมองเขาสามารถเริ่มคิดพัฒนาไปข้างหน้าได้ปุ๊บเขาก็กลับไปที่จิตใต้สำนึกของเขาที่เขาไม่อยากเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเคยแบบว่าพูดกับครอบครัวกับ ตั้งแต่ก่อนผมยังไม่เกิดเลยเพราะมันจะค่อนข้างเหมือนเป็นโรคกรรมพันธุ์ของที่บ้านแล้วก็ เขาเคยบอกว่าถ้าเกิดเขาเป็นแบบนี้ให้เขาตายไปดีกว่าเขาไม่อยาก แล้วก็พอเราเกิดมาเขาก็บอกเราเหมือนกันคือแบบทุกคนที่เป็นญาติๆจะรู้ว่าคือเขาเคยพูดแบบนี้เป็นสิ่งที่ไม่มีแม่คุณแม่เป็นคนไม่กลัวอะไรเลยนี่คือสิ่งที่เขาแบบ จะรำคาญตัวเองจะรู้สึกว่า กลัวที่จะเป็นที่สุดละมั้ง มันก็เลยกลายเป็นว่าทุกครั้งที่พอสมองมันเริ่มคิดได้เยอะมันก็จะดิ่งกลับไปที่จิตใต้สำนึกตรงนี้ซึ่งมันลำบากเพราะว่า มันเหมือนเขาโปรแกรมตัวเองอะนะมันก็เราก็ต้องทำใจเราก็ทำได้ที่สุดของเราอะแต่ว่าการจะก้าวต่อไปข้างหน้าเนี่ยมันอยู่ที่เขาว่าเขาจะ หลุดพ้นจากตรงนี้ได้หรือเปล่าซึ่งทุกคนก็คอยให้กำลังใจอยู่คอยบอกตลอดว่าเฮ้ยชีวิตคนเรามันมีสองด้านอ่ะมันคือแบบ อยู่เป็นคนสอนอะไรมาตลอดเลยแม่เป็นคนสอนเราเองอะไรเงี้ยถึงตอนนี้ก็แบบขอให้สู้อีกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคืออยู่แบบนี้มันก็ ที่มันคิดได้ขนาดนี้มันรู้สึกได้ขนาดนี้เพราะมันหายได้มันกลับมาได้คนอื่นเขาต้อง 4-5 ปี2 ปีแรกยังพูดไม่ได้อะไร นี่แบบ นึกออกว่าปีแรกก็ กลับมาได้ขนาดนี้ในอายุขนาดนี้ก็ถือว่าโชคดีก็สู้กันอีกนิดอะไรเงี้ย
เหมือนเขาท้อหรือว่าแบบ
มันก็ ใช่ก็เหมือนท้อไม่กินข้าวไม่กินยาเหมือนจะตรอมใจแบบไปซะงั้นเราก็แบบเฮ้ยมันทรมานนะมันเราก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น
เหมือน
มันก็หลายอย่างครับมันก็คอยลุ้นมีอะไรให้ลุ้นทุกวันนะ
ตอนนี้ก็เลยต้องไปอยู่ในความดูแลของ
เพิ่งกลับมาบ้านได้ครับก็ไปอยู่มาอาทิตย์กว่า2 อาทิตย์อาทิตย์กว่าๆแล้วก็เพิ่งกลับมา
แต่ก็ไม่ถึงกับแบบว่า
ก็มันก็อยู่ที่เขาฮะมันก็อยู่ที่เขาเพราะทุกอย่างจริงๆแล้วด้วยสภาวะด้วย กำลังด้วย การพัฒนาของสมองที่กลับมาต่างๆหัวใจทุกอย่างคือมันดีหมดอ่ะมันเลยแบบมันพูดยากนะ ทุกอย่างดีแต่มันไปแย่มันไปลบอยู่ตรงตัวเขาเองจิตของเขาเองซึ่งอันนั้นมันน่ากลัวที่สุด แล้วเขาเป็นคนที่ค่อนข้างเด็ดขาดถ้าเกิดเขาคิดจะทำอะไรแล้วเขาทำแล้วนั่นคือสิ่งที่เราแบบเฮ้ยเรายังรับไม่ได้ตอนนี้คือแบบขออีก มันยังมีเวลาเยอะคือแบบมันเห็นยังไม่เห็นว่าจะต้องไปตอนนี้อะไรเงี้ย
มีเหตุการณ์ ที่ทำให้เขาคิดสั้นหรือว่าอย่างนี้หรือว่าไงครับหรือว่า
ไม่ก็ที่บอกว่าคือมันเป็นสิ่งที่มาอยู่ในจิตใต้สำนึกเขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่เขาเด็กๆว่าเขาเป็นเพราะว่าพี่น้องอะไรส่วนใหญ่ในฝั่งบ้านแม่ก็จะเป็นกันหลายคนแต่ส่วนใหญ่เขาจะแตกกันอะไรอย่างเงี้ย
เราก็กลัว
เสียไปแล้วก็มียังอยู่ก็ยังมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคุณแม่เขาก็เลยรู้สึกว่าเขา เป็นคนที่ working woman นะเขาทำอะไรคนเดียวเขา อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ฉับกระเฉงเขา ทุกอย่างเขาก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เขาเห็นมากับตัวเขาตั้งแต่เด็กๆมันเลยรู้สึกว่า เขาคงไม่อยากอย่างเงี้ยก็ไม่งั้นเขาคงไม่พูดถึงแบบนี้ตั้งแต่สมัยเขาเด็กๆจนมีผมมีอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบเหมือนสั่งเสียมาตลอดอะไรเงี้ยเราก็แบบ ก็แปลก
อย่างเวลาเราเครียดหรือว่า
เขาว่าผมก็ว่า
เราได้รับกำลังใจหรือเราสร้างกำลังใจยังไงบ้าง
ก็ทำงานแหละครับแล้วก็ต้องคิดบวกไปเรื่อยๆเพราะไม่รู้นี่ก็ปวดกล้ามประสาทมาหลายวันแล้วเบอร์สงสัยเดี๋ยวก็ คงจะแตกด้วยผมว่า
แล้วอย่างนี้ไปหาหมอไหมคะมี
ไม่ครับคือไม่อยากรู้เลยตอนนี้คือก็เต็มที่ก็ตรวจสุขภาพครับตรวจ check up ร่างกายปกติแต่ว่ายังไม่ได้แบบ go deep แบบว่า ไปวิจัยเขาเรียกอะไรวินิจฉัยเฉพาะโรคอะไรเงี้ยนี่ก็ผมคิดว่าเฮ้ยเป็นก้อนงอกเนื้องอกอะไรปะวะแต่คือเปล่าเรามันคงแบบว่าทำงานยืนเยอะแล้วบ่ามันเจ็บอะไรเงี้ยมันก็แบบแต่เป็นมันหลายวันแล้วก็เลยแบบ คิดเล่นๆว่าถ้าเกิดแตกกันทั้งแม่ทั้งลูกก็คงฮาดีนะ ใครจะดูว่าทีนี้อะไรเงี้ย
คุณแม่อายุเท่าไหร่ละคะพี่คริส
ฮัลโหลว่าไงลูก ขา
คุณแม่ปีนี้อายุเท่าไหร่
74แล้วครับ
พี่คิดตอนนี้ก็คือต้องมีคนดูแล
ครับ ก็คงไม่กลัวฮะ ก็ทำดีได้ดีฮะก็คิดว่าถ้ามันก็คงเป็นวิบากกรรมก็ถ้าเกิดมันจะต้องเป็นมันก็คงต้องเป็นเรา ก็ยังไม่รู้ว่าถ้าเกิดเราเป็นเราอยู่ในสภาพเราเองต่างหากอาจจะสู้ไม่ไหวก็ได้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้แม่ต้องดูแลใกล้ชิดเลยไหมครับ
พี่คิดเราต้องดูแล
มันก็อย่างที่บอกก็อยู่มีพยาบาลอยู่ครับใกล้ชิดขนาดไหนคือก็ต้องบอกว่าเราทำงานเยอะนะทำงานเยอะการที่จะวางตัวที่จะเอาตัวเข้าไปใกล้เขาแบบอยู่ตลอดเวลามันคงเป็นไปไม่ได้การที่ถ้าเกิดเราทำงานอยู่ดีเราไปแบบว่าตัวลุมๆแล้วเฮ้ยจะเป็นอะไรวะ ก็ไม่ได้อีก จะเสร็จตีหนึ่งตีสองอ้าวกลับไปหาเขาก็ไม่ได้อีกเพราะว่า <laughs> เขาก็ต้องนอนสมองก็ต้องพักผ่อนอะไรเงี้ยก็เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยเดี๋ยวเสร็จปุ๊บเราก็จะแวบเข้าไปเราก็จะแวบเข้าไปบางทีเฮ้ยพรุ่งนี้ไม่มีอะไรก็ถึงจะไปค้าง อะไรอย่างเงี้ยคือต้องรอว่างจริงๆหรือไม่ก็มีช่วงเวลาที่อยู่ในช่วงกลางวันที่แวบก็คือจะแวบได้เมื่อมีเวลาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้ก็มีคนดูแลแม่อยู่
เดี๋ยว มีพยาบาลอยู่มีแม่บ้านอยู่แล้วก็ตัวเราเองช่วงนี้ก็กลับไปนอนไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าครับก็อย่างว่ามันก็ต้องให้เขาพักเยอะๆนะมันเป็นเขาเรียกเป็นอาการที่ คนรอบข้างก็ต้องคอยระวังตัวเองไปด้วยเพราะว่ามันค่อนข้างเซนซิทีฟอะไรเงี้ยแล้วก็ ต้องให้เขาออกกำลังกาย ต้องให้เขาเดิน ก็ต้องระวังอีกว่าถ้าเกิดเขาล้มอีกก็ คราวนี้ก็ยุ่งละการกระทบไม่ใช่แค่ ล้มด้วยกระทบกระเทือนกับการหัวที่จะไป โขกกำแพงหรือขอบเตียงหรือ ทุกอย่างอ่ะทุกก้าวเดินของเขามันต้องคอยระมัดระวังตลอดอะไรเงี้ยเราก็เครียดนะก็แบบวางตัวแบบยากตอนแรกเราก็แบบเอ้ยบางวันแบบเรา เฮ้ยจะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพุ่งเข้าไปอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่เสร็จว่ะ ทำงานไม่เสร็จเงี้ยกลับมาบ้านก็แบบโทษตัวเองนะว่าเอ้ยทำไมทำงานแต่มันก็ไม่ใช่เนาะบางคนก็ต้องมาบอกเฮ้ยบางที มันก็ต้องพักบ้างอ่ะอย่างบางวันเราเฮ้ยพรุ่งนี้เรากะว่าเฮ้ยว่างเว้ยเดี๋ยววันนี้กลับทำงานเสร็จเข้านอนพรุ่งนี้ไปหาแม่ กลายเป็นถอดปลั๊กแล้วแบบปลั๊กหลุดเหมือนว่ามันคือนอนแล้วมัน overload แล้วอ่ะมันก็ น็อกเราก็แบบเอาจะตื่นขึ้นมาจะเข้าไปเฮ้ยอาการเราเป็นยังไงบ้างเข้าไม่ได้อย่างเงี้ยแบบโอ้ยมันจะบ้าคือบางทีอยู่แล้วแบบมันก็ยากตรงกว่าเราจะต้องยอมรับมันนะว่าเราเองก็ต้อง ทำให้ดีที่สุดเมื่อมีเวลาให้เขาก็ให้เขาเมื่อเวลาที่เราต้องทำงานก็ ต้องทำเพราะว่าถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่มีใครดูแลนะเราก็มันก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดด้วยแล้วก็
พี่คิดแล้วเหนื่อยๆมีอยากมีคนดูแลเลย
ตอนนี้ไม่คิดอะครับมันก็อยู่กับเพื่อนอยู่อะไรก็โอเคครับมันก็ โอ้เพื่อนก็ เราก็อยู่งานทุกวันอะนะมันก็คงไม่ได้แบบว่ามีใครมาอะไรมากมายอะไรเท่าไหร่
แล้วได้พูดคุยกับพี่วุ้นเส้นบ้างไหมคะพี่วุ้นเส้นถามถ่ายอาการคุณแม่บ้างไหม
อืม ไม่เคยฮะไม่มีไม่ได้ถามแล้วก็ไม่ได้คุยครับ ครับ
โอเคเนาะ